สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนจ้า มื้อนี้ก็เลิกงานแล้ว เพิ่งถึงบ้านนะคะทุกคน เมื่อวานนี่แดดออกเปรี้ยงเลยพี่น้อง มื้อนี้ฝนตกจ้ะ กะเลย เออ ว่าสิเฮ็ดกับข้าวกินพี่น้อง แต่ว่าหากกะ ถ้าเบิ่งว่าสิเฮ็ดอีหยัง ก็เดี๋ยวสิเว้าแล้วก็มาเขาก่อนพี่น้อง ทันได้มาเขาอยู่ เดี๋ยวมาเขากันเด้อพี่น้องเด้อ
นี่จ้ามาเขาเรียบร้อย กะประมาณสัก สองสาม ชั่วโมงเนาะพี่น้อง เดี๋ยวกะสิ อ่า นึ่งข้าวพี่น้อง นึ่งข้าวเฮ็ดกับข้าวกินจ้ะ มาแล้วแล้วเอาไว้จั่งซี้ล่ะ ประมาณจักสามชั่วโมงเราจั่งค่อยนึ่งข้าวเนาะ เดี๋ยวสิไปเฮ็ดกับข้าวก่อน ถ้าเบิ่งตอนกินเลยเด้อจ้าเด้อ บ่ได้เฮ็ด อ่า บ่ได้ถ่ายทำตอนกินให้เบิ่งพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีเวลา เมื่อยแหมพี่น้อง ก็เลย โอ้ เทิงอีกอย่างหนึ่ง ถ่ายตอนเฮ็ดพร้อม เดี๋ยวมัน มันสิยาว ถ้าเบิ่งแล้วกันว่าสิเฮ็ดหยังกินเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเราเฮ็ดหยังกินมื้อนี้ถ้าเบิ่งพี่น้องละนี่ละ มาเขาอยู่จ้ะ เดี๋ยว
เลิกงานมากก็มาเขาเรียบร้อยแล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวอันสิกินอย่างอื่นถ่าก่อนเนาะ สิกินเฮ็ดอิหยังกินถ่าก่อน รอสองช่วงสองสามชั่วโมงก็หิวเนาะ ก็สิกินอิหยังถ่าก่อนพี่น้อง นี่ละเลิกงานแล้วก็ไป อ่า โคออปไปซื้อนมพี่น้อง นี่เห็นบ่นม นมขวดใหญ่เป็นลิตรเด้พี่น้อง เป็นลิตรเด้ จีกินนมผู้เดียวได้นี่ อาทิตย์หนึ่งนะคะเนี่ยลิตรหนึ่งเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเผลอๆบ่ถึงซ้ำพี่น้อง อาทิตย์หนึ่งเผลอๆลิตรหนึ่งกับอีกครึ่งลิตรพุ่นเด้อพี่น้องยังค่อยสิสิกันครบอาทิตย์นี่ อันนี้เผลอๆบ่ถึงอาทิตย์พี่น้องนี่บ่ถึงอาทิตย์เดี๋ยวก็สิได้ซื้ออีก แต่ว่าหากก็บ่แน่มื้อนี้วันอังคารแม่นบ่พี่น้อง มื้อนี้วันอังคาร แต่ว่าคลิปซัวสิลงก็สิวันอังวันพุธวันพฤหัสพุ่นละ <laughs> ซัวคลิปสิลงเนาะจ้ะเนาะ กะเว้าให้ฟังว่าซื้อนี่ก็ซื้อมื้อวันอังคารเนาะจ้ะกะคันกินเบิดก็บ่แน่วันเสาร์ซื้ออีก วันเสาร์ซื้อพี่น้อง อืมกะจักมื้อวันอังคาร อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เออสี่มื้อ สี่ห้ามื้อพี่น้อง เบิด นี่ ผู้เดียว กินผู้เดียวลิตรหนึ่ง ลิตรบักใหญ่ได้นี่ กินนมเขาจะบอกเขาบอกว่ากินนมเยอะๆจะได้แข็งแรงเนาะเพราะว่า ภูมิต้านทานเฮามันสิได้แข็งแรงพี่น้องกินนมหลายๆ เฮาเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกมีทั้งลมมีทั้งหนาวมีทั้งหิมะมีทั้งฝนเฮาต้องกินนมหลายๆมันจะได้มีภูมิต้านทาน เฮ็ดให้ร่างกายเจ้าของแบบแข็งแรงเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะจ้าที่ว่าเป็นหยังพวกฝรั่ง อ่าหกสิบเจ็ดสิบแล้วเป็นหยังเขาเจ้าคือเฮ็ดงานได้เขาเจ้าเป็นหยังคือแข็งแรงเขาเจ้าส่วนหลายเขาเจ้ากินนมกินนมกินขนมปังแต่ว่ากินนมกินขนมปังก็บ่แน่เอ็นขนมปัง พวกขนมปังพวกเนยพวก ชีสบ่แนะนำดอกพี่น้องกินหลายๆมันก็บ่ดีต่อ ไขมัน เฮ็ดให้เฮาอ้วน เฮากินนมนี่ล่ะดีที่สุดพี่น้องดีต่อสุขภาพเฮาเนาะ ถ้าเบิ่งไปเฮ็ดกับข้าวเลยพี่น้องเดี๋ยวอันตัดไปเฮ็ดกับข้าวเอ้ยตัดไปตอนกินข้าวเลยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอันคลิปนี้ก็เลิกงานแล้วก็สิไปเฮ็ดกับข้าว เฮ็ดกับข้าวก็สิกินข้าว คลิปอันนี้ก็สิตัดไปตอนกินข้าวเลยพี่น้องเพราะว่า สิบ่เฮ็ดตอนเฮ็ดเฮ็ดกับข้าวพี่น้อง คันเฮ็ดตอนเฮ็ดกับข้าวถ่ายตอนเฮ็ดกับข้าวนั้น มัน <laughs> มันบ่มีคนถ่ายให้แล้วก็ ไอ้ย้านมันยาวตัดบ่เป็นเฮ็ดให้มัน ให้มันเป็นคลิปหั้นแหมเฮ็ดบ่เป็นพี่น้องก็เลยเออ เฮ็ดบ่เป็นเว้าง่ายถ้าตัดบ่เป็นเออตัดต่อเฮ็ดเฮ็ดคลิปบ่เป็นน่ะนะก็เลยเออเอา กะตัดไปตอนกินเลยแล้วกันพี่น้อง <laughs> ตัดไปตอนกินเลยจ้า สวัสดีค่ะนี่แกงอ่อมนะคะ แกงอ่อมไก่ค่ะ มามาใส่อัน ที่เด็ดเฮ้าบัดนี้ที่ขาดบ่ได้พี่น้อง นั่นก็คือ ผักชีลาวนะคะใส่ลงไป เออใส่ลงไปพูนๆเลยพี่น้อง นี่ ใส่ลงไปเยอะๆเลยนะคะผักชีลาว ขาดบ่ได้เด้พี่น้องผักชีลาวนี่ เป็นตาแซ่บบ่ เบิ่งเสียงอันเดือดบุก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 นี่พี่น้องจ๋า เสร็จแล้วจ้า อ่อมไก่เรานะคะทุกคน เน้นผักจ้ะผักกับไก่นั่นละหลายอยู่ กะจีกะใส่บักบวบเด้อจ้าใส่บักบวบใส่ผักชีลาวใส่ต้นหอมจ้ะ เออนี่แหละ สุกแล้วพี่น้องบาดนี้ มาจ้ามากินน้ำกันจ้า อ่อมไก่นะคะอ่อมไก่ น้ำข้นๆเลยค่ะน้ำแบบ สุดยอดเลยเบิ่ง น่ะ น้ำข้นอีหลีพี่น้อง อุ้ยพุ่นน่ะน้ำซุปมันน่ะข้นข้น ใส่ข้าวเบื่อนำเด้อพี่น้องมันกอมันสิเป็นจั่งซี้ใส่ข้าวเบื่อใส่ข้าวมาเฮานี่ล่ะจ้ะ ใส่ลงไปโลดแล้วก็ตำพริก พริกอย่าเฮ็ดเผ็ดเด้อพี่น้องเด้อตำพริกน่ะอย่าเฮ็ดเผ็ด อ่อมน่ะเฮ็ดเผ็ดน่ะมันบ่แซ่บจ้ะ ห้ามเฮ็ดเผ็ดเด้อพี่น้อง เสร็จแล้วจ้า รอแต่ข้าวเหนียวสุกบาดนี้กินได้เลยบาดนี้ ปรุงนะคะทีนี้ บ่แม่นปรุงหมายถึง ตักใส่ถ้วยแล้วก็รอกินได้เลยจ้า
จ้ามาแล้วจ้า นี่ แกงอ่อมไก่แล้วก็มีแจ่วบอง แซ่บๆจ้า มาเด้อกินข้าวนำกัน กินข้าวที่ข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวแลง <laughs> มีข้าวเหนียวฮ้อนๆนำเด้อจ้า โอ้ยเบิ่ง น้ำ น้ำซุป ข้นๆเลยเดี๋ยวซิมกัน อืมแซ่บ <coughs> กินผักก่อน อืม อืมหวาน หวานยังฮู้บ่ มันหวานต้นหอมพี่น้องใส่ต้นหอมลงไป ต้นหอมอันนี้มันหวานที่จีมักกินกับอัน ขนมเส้น แซ่บจ้ะ ซั่วจะได้กินกะ อืม สี่โมงพอดี ข้าวก็เหนียว อืม แซ่บ ชิ้นไก่ ก็ยังอยู่สุดพนักงานคือเก่าล่ะพี่น้อง จำเจียว
เฮ็ดจั่งใดกินข้าว ข้าวจั่งค่อยบ่ติดมือหึ อืม แซ่บ มามามาจ้ากินนำกันจ้า อืม แซ่บอีหลี กล้องอยู่ซ่องไกลไกลเนาะ ถ่ายเฮ็ดคลิปไปแล้วมันคือจั่งอยู่ไกล ข่อยคือมาสูนให้พี่น้องเขาติดมือแหม เป็นลูกข้าวเหนียว แต่ว่าข้าวติดมือ มันบวบ มันมีบวบนำเหรอก็สิหวานเนาะ อืม อืม ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง อืม อืมแม่น มันหวานน้ำบวบน้ำ อืม บวบก็ต้มเปื่อยๆ อืม แซ่บ มาจ้ากินข้าวนำกันจ้า ผักชี ผักเต็มหม้อเลย หอมผักชีพี่น้อง เอาไปมาข่อยปั้นข้าวเหนียวบ่เป็นหรอกยังไง มึง ลูกข้าวเหนียวแต่ปั้นข้าวเหนียวไม่เป็น <laughs> แซ่บคือเก่า อืม ดูดมือดูดนิ้ว ขอโทษเด้อพี่น้องกินมุมม่าม อันก็เฮ็ดเป็นโตของตัวเจ้าของนี่ล่ะพี่น้อง บ่ได้ acting บ่ได้หยัง สิมากิน acting ให้หน้ากล้องเบิ่งให้เรียบร้อยเบิ่งมันก็บ่เป็นตาเบิ่งเนาะพี่น้อง แบบเรียวๆเลยกิน ตอนกินแบบ บ่มีติดต่อตัดต่อบ่มีหยังเลย กินเรียวๆเลย อืมแซ่บ แซ่บอ่อมไก่ แซ่บอ่อมน่องไก่พี่น้องเอ้ย โดนๆได้กินเที่ย มันต้องจับมันแล่น อืม คันบ่จับมันแล่น แล่นหน้าแล่นหลังอยู่ ตอนบักพริกใส่น้ำ มื้ออื่นเฮ็ดหยังกินดีเนาะมัน คลิปหน้าเฮ็ดหยังกินเนาะ อืม กระดูก กระดูกไก่ แซ่บ แซ่บคือเก่า จะอิ่มแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย จนเติบละ จนสิเบิดละ ไก่เปื่อยดีดี อิ่มละ อิ่มพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลาย กินมุมม่ามอุบาท แซ่บ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า อันก่อนอื่นก็ฝากให้เด้อจ้ะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Arissara Channel ด้วยนะคะ เพื่อที่เป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปนะจ๊ะเนาะ จะได้บ่ต้องท้อ เริ่มท้ออยู่ <laughs> ฝากให้เด้อจ้ะฝากเป็นกำลังใจให้สาวหนองคายคนนี้แน่ หน้าตาบ่เป็นตาฮัก เว้าก็บ่ม่วน กะฝากแหน่เด้อจ้ะฝาก อ่า เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องฝากให้กำลังใจ เขามากดไลค์กดแชร์ให้แน่ มาคอมเมนต์ทักทายคุยกันก็ได้จ้ะ กะขอบคุณหลายๆ คนที่เขามาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะขอบคุณขอบใจหลายๆบ่ว่า ทุกที่ทุกหม่องเนาะจ้ะว่าสิทั้งไทยทั้งลาวทั้งต่างประเทศเนาะจ้ะที่เขามารับชมเนาะอืมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนจ้ะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ขอตัวไปอาบน้ำก่อนจ้า บ๊ายบายจ้า